สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาโยนเรื่องสายกันนะครับ วิธีการเดินสายใหม่เพราะว่าสายพวกนี้มันจะมีอายุการใช้งานมันจะมีปัญหาต่างๆ อย่างเช่นตึกของเราเนี่ยอยู่10กว่าปีแล้วสายที่มันเป็นปัญหาที่สุดก็คือเป็นหัว นี่เขาเรียกว่าหัวนะครับ หัว RJ45 หัวหน้าตาเป็นหัวแบบนี้แหละ ปัญหาที่เกิดขึ้นเขาเรียกว่าปัญหาออกไซด์ออกไซด์ของหัวตัวเนี้ยก็คือว่า ตรงเนี้ยครับเวลาหัวที่มันมา10กว่าปีแล้วครับ ตัวนี้จะไปขึ้นคราบขึ้นคราบแล้วตัวนี้จะทำความสะอาดก็ทำไม่ได้นะ เห็นไหมครับมันเป็นร่องอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นแล้วต้องมีการตัดหัวใหม่ แล้วก็ทำความตัดหัวใหม่แล้วก็เข้าหัวใหม่นะครับ แต่เนื่องจากว่าตึกนี้มันก็อายุพอสมควรแล้ว เราจะใช้สายใหม่เลยนะครับ โดยปกติเนี่ยเราใช้สายถ้าเป็น 10 ปีสมัยก่อนเราใช้สายของตัว สาย composite ครับเขาเรียกว่าสาย ก่อนที่จะเป็น interlink นะครับสายลิงก์นะครับนี่เขาเรียกว่าสายลิงก์นะครับ ก็คือสายเป็น Cat 6หมดแล้วนะครับ แต่ว่าสายที่เราเดี๋ยวผมไปหยิบตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่าสายรุ่นเก่าของเราเป็นยังไงนะสายรุ่นเก่าเขาเรียกว่าสาย AMP นะครับหน้าตาสายคือจะเป็นเนื้อสีฟ้าตัวนี้เป็น Cat 6นะครับก็คือ Cat 6เนี่ยวิ่งสามารถความถี่ได้อยู่ที่1เนี่ยเห็นไหมครับ AMP Network ตัวเนี้ยวิ่งอยู่ที่1 gig ถึง 10 gig นะครับตัวนี้เป็น Cat 6หมดแล้วนะครับเห็นไหมครับเขียนว่า Cat 6 Cable นะครับแล้วก็หัวเนี่ยสมัยก่อนเราหัวเราก็ใช้หัวแบบนี้เห็นไหมครับหัว AMP แท้จะเป็นไหมครับทนมากๆเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีหายากละ แล้วก็หัวตัวนี้เป็นหัว AMP แท้หมดแล้วทนมากเลยนะครับตัวนี้เส้นนี้ใช้มา 14 ปีแล้วนะครับผมบอกว่าตัวเลขคือ 14 ปีแล้วนะครับเส้นนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีการวายสายใหม่เป็นประจำอยู่แล้วเพราะไม่งั้นเช่นนั้นแล้วความเร็วเนี่ยมันจะตกนะครับก็ เราก็จะเริ่มเดินเป็นรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เราใช้เป็นสายเขาเรียกสาย fiber optic หน้าตาสาย fiber optic เป็นแบบนี้ครับสาย fiber optic นะครับมันจะมีหัวเราใช้หัวประจำเขาเรียกหัว SC เดี๋ยวผมวาง นี่คือหัว SC นะครับหัวแบบนี้มันจะมีหัวตัดกับหัวตรงอันนี้เป็นหัว SC SC ส่วนมากจะใช้ของเป็น อินเทอร์เน็ตค่ายของ AIS นะครับถ้าเป็น True เนี่ยจะเป็นหัวอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็สั่งสายเป็นแบบ เดินแบบ external ตัวนี้มี string มีเหล็กลวดอยู่ข้างในนะครับตัวนี้เป็นสายของลิงนะครับล็อตใหม่เนี่ยเราใช้เป็นลิงนะเพราะว่า AMP ราคาแพงมากแล้วก็เดี๋ยวนี้หายากมากๆเลยนะครับอย่างสาย AMP เนี่ยเราใช้สายรุ่นเก่าใน14 ปีถามว่าคุ้มค่าหรือเปล่าผมว่าเกินคุ้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้สาย AMP เดินสายโทรศัพท์ภายในทั้งหมดทั้งตึกเลย เนื่องจากสายโทรศัพท์ภายในใช้แค่2คู่ถึง4คู่นะครับแต่ว่า AMP เนี่ย ตัวสาย Cat 6เนี่ยมีอยู่ที่ประมาณมีอยู่ที่8คู่นะครับสามารถต่อสายได้2เส้นนะครับแล้วตัวนี้มันจะมีบางชุดเป็น PoE คือกล้องวงจรปิดพวกนี้ PoE หมดเราก็ใช้แบบนี้แล้วเท่านั้นแล้วสายรุ่นใหม่เนี่ยเราก็ใช้เป็นแบบนี้หมดแล้วนี่ คือเป็นของยี่ห้อ Interlink นะครับเนี่ยชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะ นี่คือสายรถเนี่ยเห็นไหมครับเขียว Link Ultra Cat 6นะครับคือเส้นนี้สามารถรองรับได้ถึง1 gig ถึง10 gig 10 gig นี่มีข้อแม้ว่าห้ามเกิน50 เมตรนะครับถ้าเกิน50 เมตรเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราสั่งซื้อ สั่งซื้อต่างๆเนี่ยผมจะสั่งซื้อประมาณ 40 เมตรเป็นหลักนะครับ 50 เมตรไม่ค่อยถ้าเป็น 50 เมตรแล้วผมจะใช้เป็นตัวของ fiber optic กันนะครับ ซึ่ง fiber optic เนี่ยสามารถ วิ่งสัญญาณได้ถึง 10 ถึง 15 กิโลถึง 20 กิโลก็ได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัว fiber optic หรือเขาเรียกว่าตัว media converter นะครับ สมัยก่อนตัวนี้เป็น media converter สำหรับ กิกะบิตนะครับ ผมวิ่งสายเป็นกิกะบิตหัวก็เป็น SC หน้าตาเป็นหัวแบบนี้นะครับ หัวตัวนี้จะมี 2 แบบครับเขาเรียกว่าหัวแบบ A type แล้วก็แบบ B type หมายความว่าอะไร หมายความว่ามี 2 ฝั่ง มีฝั่ง A กับฝั่ง B นะครับ ชุดตัวนี้ประมาณอยู่ 500 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ถึง 600 กว่าบาท แล้วแต่ร้านขาย แล้วก็การรับประกันเงื่อนไขบริการหลังการขายนะครับ แต่ตัวนี้เราใช้เป็นตัวหลักแล้วก็มียี่ห้อหนึ่งเราใช้ของแพงกว่า ตัวนี้จะเป็น HD ตัวนี้ประมาณ 800-900 บาทนะครับ เราใช้เฉพาะแค่บางเส้นนะครับ แล้วมีอีกเส้นหนึ่งเราใช้ของ TP-Link ชุดละประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ เป็น กิกะบิตเหมือนกัน หายากมากเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นละนะครับ ก็เราใช้เป็นตัวนี้เป็นตัวสำหรับวิ่งจากชั้น 5 ไปชั้น 1 แบบนี้เป็นตัว main หลักเราใช้ตัวแพง แต่ว่าถ้าจากชั้น 5 ไปชั้น 2 เนี่ยเราก็จะใช้ตัวประหยัดเอา เพราะตัวนี้ต่างกันราคาต่างกันครึ่งตัวนี้ก็เกือบพันตัวนี้ประมาณ 500 กว่าบาทเป็นของ Interlink เนี่ยเราใช้ตั้งแต่ปี 18แล้วเนี่ยตอนนี้ปี 22 แล้วเราใช้มา 4 ปีกว่าแล้ว เราตัวนี้เราปลดระวางหมดแล้วนะ แต่ว่ารุ่นใหม่เราก็ใช้มาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเวลาการเลือกใช้งานนะครับ เข้าหัวเวลาต้องเข้าให้ถูกต้องนะครับ มันจะมีหัว A กับหัว B สามารถวิ่งได้ 20 กิโลเมตรเลยนะครับนี่ไหมครับ ความเร็วอยู่ที่ 1.25 กิกะบิตนะครับ หมายความว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว เพราะว่า hub ของเราเนี่ยอย่างสวิตช์ main เนี่ยแค่กิกะบิตเฉยๆอ่ะ เราก็จบตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะวายถามว่า วิธีการ wiring ที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ง่ายที่สุดสำหรับตึกเล็ก ๆ อย่างพวกเราหรือเป็น home use หรือเป็นอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆนะ ผมก็แนะนำว่า จากข้างล่างขึ้นบนน่าจะง่ายกว่า จากข้างล่างขึ้นบนหมายความว่าอะไร หมายความว่า เราจะมีตัวถ่วงน้ำหนักอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ เราก็เข้าช่องชาร์ปธรรมดา แล้วก็เอาตัวเนี้ยผูกกับตัวนี้ แล้วก็ถ่วงน้ำหนักลงข้างล่าง ลงช่องชาร์ปหรือลงช่อง เพราะปกติเราจะมีช่องไฟก็คือมีสายการเดินของช่องไฟก็ช่อง Data เราจะมี 2 กล่องอยู่แล้ว แล้วช่องชาร์ปเนี่ยจะเป็นช่องสับช่องน้ำช่วงหลังเนี่ยสาย Data 2เต็มหมดแล้ว เราก็ลงเป็นสายช่องน้ำแทนนะครับ เพราะช่วงข่าวเอา เราก็ใช้แบบนี้พันปุ๊บแล้วก็ปล่อยทิ้งลงข้างล่าง แล้วก็ข้างล่างก็รับเก็บแล้วก็ดึงเข้ามาตามร่องตามรูที่เรามีกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพวกนี้สามารถทำด้วยคนเดียวกันได้นะครับ ไม่ต้องใช้2-3คนนะครับ เพราะมันง่ายและมันเบานะครับ ส่วน Interlink ตัวเนี้ยที่เราใช้เป็น fiber optic เหตุที่เป็น fiber optic นะครับ เพราะว่าการฉนวนการนำแสงตัวเนี้ยถามว่า อายุการใช้งานระหว่างตัว Cat6 กับตัว fiber optic อันไหนจะดีกว่ากันผมตอบเลยนะครับ ตัวส่วนตัวที่เราใช้มาประมาณ 4-5 ปี ผมคิดว่าตัวเสถียรแล้วก็วิ่งเร็วก็คือเป็นสาย fiber optic นะครับ แต่มีข้อเสียว่าอย่างหนึ่งคือ พวกเนี้ยมันเป็นไฟเบอร์ หมายความว่ามันเป็นตัว มันเป็นตัว write คือมีตัววิ่งเนี่ยมันจะมีระยะเวลาอย่างเช่นว่าเขาจะเคล้ากันว่าตัวเนี้ยได้กี่ชั่วโมง นะครับตัวนี้พวกนี้สัญญาณไม่เกิน 2,000 ชั่วโมงนะครับผมตีและเซว่าประมาณ 2 ปีคุณต้องเปลี่ยนทิ้งแล้วแหละไม่ให้เกิน 2 ปีเพราะฉะนั้นถามว่า 2 ปีแล้วทำงานที่อยู่หรือเปล่าผมตอบว่าทำงานได้แต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่เต็มร้อยอย่างเช่นว่าความเร็วจะตกลงเหลือจากวิ่งเป็นกิกะบิตเหลือประมาณ 400-500 แต่ถามว่าระบบถ้าคุณใช้ระบบกล้องวงจรปิดแค่นี้มันก็เพียงพอแล้วแต่ถ้าคุณวิ่งเป็น Data ภายในตึกหรือภายในออฟคอร์ปอเรทขนาดใหญ่เนี่ยมันก็ แค่ตกมันก็มีปัญหาสำหรับ Data เยอะๆแล้วนะครับแต่ถามส่วนตัวผมนะครับเนื่องจากว่า อุปกรณ์ของเมืองไทยเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ไมตรีกับเมืองจีนเยอะแล้วอุปกรณ์ที่เข้ามาเมืองไทยเนี่ยราคาผมเรียกว่าราคาบางครั้งถูกกว่าที่เราซื้อที่เมืองจีนอีกนะครับเพราะว่าเราไปอยู่เมืองจีน เราทำการค้าขายเมืองจีนมา20 กว่าปีแล้วเราจะรู้ว่าอุปกรณ์พวกเนี้ยอยู่เมืองไทยซื้อได้ถูกกว่าเมืองนอกอ่ะผมพูดนี้ดีกว่านะเพราะว่าการสายสัมพันธ์กันมาแล้วเรา ดิวตรงกับ dealer ใหญ่หมดเลยแต่ละอันนะครับลิงก์เนี่ย เราก็ซื้อของแท้มาเลยไม่ใช่ของปลอมของก๊อปแล้วก็ตัดมาจาก dealer ใหญ่แล้วก็ให้ร้านน้องๆเขาช่วยกันทำนะครับช่วยเข้าหัวให้เพราะว่าเรา อายุเยอะแล้วมันก็เข้าหัวการเข้าลำบากเนี่ยเริ่มลำบากแล้วนะแล้วน้องเขาก็ splice หัวมาให้เรียบร้อยเลยตัดหัวให้ เข้าหัว fast แบบนี้มาให้เรียบร้อยถามว่าจริงๆแล้วน้องร้านน้องเขาขายเป็น100 เมตรนะแต่ผมบอกน้องว่าเฮ้ยน้องพี่เอาแค่50 เมตรพอแล้วเข้าหัว2อันให้พี่ก็คิดตังค์เพิ่มแค่หัวก็ประมาณ100 กว่าบาทค่าเข้าหัวหัว fast ถามว่ามันก็เพียงพอแล้ววิ่งความเร็วระดับวิ่งถึง900ตามที่เราเคยดูวิดีโอของเราแล้ว ถามว่านี่ระดับวิดีโอนะที่เรา ดูตรง speed test speed ที่เราเคยทำมานะครับเห็นไหมครับว่านี่คือสาย fiber optic วิ่งนะ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ดาวน์โหลดที่900ถึง900กว่านะครับถ้าถามว่าตัวของไอตัว Cat 6เนี่ย ความเร็วมัน drop ลงกว่าหรือเปล่าผมบอกว่า มันก็ไม่มากนะครับก็ประมาณใกล้เคียงกันแต่มันเป็นความรู้สึกแล้วก็ มันเป็นความรู้สึกดีกว่าเพราะผมไม่สามารถจับได้ว่า ตัวเนี้ยวิ่งไปเท่าไหร่คือ มันเป็น เรื่องที่พูดลำบากเหมือนกันนะ ว่าถามว่า fiber optic กับ copper มันต่างอะไรกันแต่ผมเพียงแต่ว่าความรู้สึกเวลาเราทำงานกันเยอะๆเรารู้ว่าการถนนที่ นำค่าด้วยแสงอ่ะมันจะมีการ loss การ loss หมายถึงว่าการสูญเสีย Data ทันทีที่คุณสูญเสีย Data ข้อมูลคุณจะช้าลงและการวิ่งเยอะๆมันจะช้าลงตอนนี้คุณวัดไม่เท่าไหร่ตอนถ้าคุณใช้สัก10 20 เครื่องหรือเป็น100เครื่องคุณจะเห็นผลต่างทีว่าระหว่างสาย fiber optic กับสาย copper มันจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ขนาดเล็กหรือว่า คอนโดบ้านพักผมก็ยังแนะนำให้ใช้เป็นสาย copper อยู่นะครับ เพราะว่าเหตุผลเพราะว่า copper ตัวนี้สามารถวิ่งได้ถึง 10 จิกแล้วนะ เวลาที่คุณซื้อ 10 จิกมาคุณต้องซื้อเดี๋ยวผมปีนไปดูเราเตอร์ให้ว่ามันจะมีหัวจิกะบิตที่มันเป็น 10 กิกแต่เป็น copper นะ ตัวนึงอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทของ MikroTik อะนะครับ ผมเคยให้ดูคลิปอันนึงละอันเก่าผมนะ ว่าถามว่า copper มันก็วิ่งได้ถึง 10 กิกนะ แต่ว่ามันต่างกันที่ว่า ระดับความ ไกลของสายอย่าง copper เนี่ยวิ่งถ้า copper วิ่งเป็นระดับ 10 กิกเนี่ยไม่เกิน 50 เมตร มันยังมีข้อจำกัดอยู่นะ แต่ผมแนะนำว่า 40 เมตรกำลังดี เพราะว่าเผื่อบวกลบข้อเบิกลบอะไรต่างๆ น่าจะดีกว่า เพราะฉะนั้นเอาสรุปว่า ถ้าเป็นบ้านพักธรรมดา ผมแนะนำให้สาย copper เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็น corporate ขนาดใหญ่ ผมก็ยังแนะนำว่า หรือแม้กระทั่งการท่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใช้สายไฟเบอร์ เพราะสายไฟเบอร์ตัวนี้มันจะทนกว่าหนึ่งคือ ระบบ loss มันจะน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าไฟเบอร์ น้อยกว่า copper เยอะเลย แล้วก็ที่สำคัญมันจะไวมาก เวลาคุณ Data สมมติคุณใช้ Data เป็นสัก100เครื่อง 200 เครื่องคุณจะเห็นผลชัดเจนเลย แล้วอีกอย่างเดี๋ยวนี้ราคามันถูกลงมาแล้วอย่าง copper เนี่ย ผมซื้อทั้งชุด copper ตัวนี้อยู่ไม่เกิน 600 บาทมั้ง บวกเข้าหัวก็ประมาณ 700 บาท ไม่เกิน 700 บาท ต่อ100เมตรนะครับ ถามว่าแล้วไอ้40 เมตรเนี่ยเราซื้อมาประมาณเท่าไหร่ ก็ประมาณ 400 กว่าบาทแล้ว ถามว่ามันต่างอะไรกันเปล่า มันก็ต่างครับไอ้นี่อยู่ได้ 10 กว่าปี แต่ตัวนี้ก็ 10 กว่าปีเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าการวิ่งความเร็วของสัญญาณตัวเนี้ยไฟเบอร์ยังไงก็ดีกว่า แต่ไฟเบอร์จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ คุณต้องเปลือง media converter แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่อง ของการ Data ที่มันสตรีมมิ่งอ่ะ คุณก็สามารถใช้ได้ ถ้าคุณสมมุติว่าใช้ในระบบกล้องวงจรปิดไหนๆคุณซื้อตัว Media Converter 10/100 กับ 10/1000 เนี่ย มันต่างประมาณรู้สึก100กว่าบาท ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ ผมก็แนะนำให้คุณซื้อเป็นกิกะบิตอยู่ดีนะครับ แล้วก็ถึงแม้กระทั่งใช้ไปจนให้เป็น downlink เพราะว่าเวลาที่คุณใช้กล้องวงจรปิดอ่ะมันวิ่งประมาณไม่เกิน 4-5 เมกเอง ซึ่ง Data มันน้อยมากนะครับ ผมก็ยังแนะนำว่าถ้าวิ่งระยะไกลๆเป็นกิโลหรือเป็น 20 กิโลเนี่ยให้ใช้ fiber optic อยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราสรุปว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าเราจะเดินสายจากชั้นนี้ลงไปข้างล่างนะ แล้วก็ test ให้แบบเนี้ยเหมือนเดิมว่าความเร็วที่มันวิ่งอ่ะวิ่งได้เต็มหรือเปล่านะครับ อ่ะแต่อย่าลืมบอกนะครับว่าความเร็วของเน็ตที่ผมใช้อยู่ผมใช้ 2,000/500 ของ AIS นะครับ อย่าลืมนะครับ 2,000/500 ของ AIS เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงว่า จริงหรือเปล่า อ่ะ นี่ ผมเปิดดู MyAIS ให้เรานะครับ มันจะเห็น IP ของผมวิ่งด้วย ตัวนี้ผมต่อเป็น Wi-Fi ตัวนี้เป็น Wi-Fi ห้อง backup นะครับ เป็นเส้นสำรองผมเห็นไหมครับ เราใช้แพ็กเกจของ Internet AIS Fiber นะครับ วิ่งที่ BYOD นะบอร์ดแบนครับ วิ่งที่ 2,000/500 นะครับ ตัวนี้ถือว่าแรงมากเลยนะครับ สุดๆแล้วของที่นี่ เพราะสายหัวที่ผมต่อกับตัว MikroTik เนี่ย สามารถรองรับตัวนี้ได้ 10 กิกนะ ผมบอกเลยผมเตรียมเผื่อไว้ 10 กิกให้เรียบร้อยละ แต่เพียงแต่ว่าสายภายในโครงข่ายของเราเราใช้ไปเป็นกิกะบิตก็คือเป็นแค่ 1,000 นะครับ แต่ตัวที่รับเข้ามาเนี่ยเราสามารถรองรับ 10 กิกเรียบร้อยแล้วเหมือนตามเมืองนอกเลยนะครับ เป็นสเปคเมืองนอกเห็นไหมครับว่า 2,000/500 นะครับ แล้วเนี่ย IP วิ่งเวลานี่ชัดเจนเลยว่าผมใช้จริงๆนะ เน็ตผมก็เนี่ยลงท้ายที่ 322 กรุงเทพมหานครสถานะออนไลน์อยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ test speed แบบนี้ให้ดู แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเราใช้สายธรรมดานะครับ เนื่องจากว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็น Wi-Fi ตัวรุ่นเก่าแล้ว นะครับ วิ่งได้ไม่เกิน 300 กบิต 300 เมกะบิตต่อวินาทีเอง ซึ่งมันก็เพียงพอต่อการใช้งาน แต่ว่าเวลาทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เวลาผมสตรีมมิ่งหรือผมรูปดาวน์โหลดใหญ่ผมก็ใช้ตัว Cat 6 เหมือนเดิม Cat 6 เนี่ยสามารถวิ่งได้1,100ตามที่ดูรูปที่เมื่อกี้เนี่ยครับว่าให้ดูว่า speed ของที่นี่เป็นเท่าไหร่ ผมก็เตรียมว่า1,100เห็นไหมครับ หน้าจอนี้ก็1,100ค้างไว้อยู่ นะ เนี่ยเรา test กัน AIS Fiber เห็นไหมครับ AIS Fiber 1,100ชัดเจน แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็เป็น AIS Fiber เหมือนกัน ping แค่ 4 เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต่อจากสวิตช์ ตัวแม่ลงไปข้างล่างเลยนะครับ โดยตรงเพราะว่าตัวข้างล่างเนี่ยเราไม่ให้ผ่านสวิตช์เยอะเราผ่านสวิตช์แค่1 hop เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันจะเร็วมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ให้ดูแค่นี้เป็นเบื้องต้นเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ wiring สายเป็น backup พวกที่คือเป็นสาย backup นะครับ สายจริงลองใช้งานอยู่นะครับ แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเราเกิดปัญหาว่าเฮ้ยหนูมันกัดแบบเนี้ยคุณจะทำยังไงอะแล้วให้เรา wiring ใส่ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมีสาย wiring สำรองไว้เสมอเลย เป็น spare part ครับ ก็โอเค คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ